เอาละครับผมสวัสดีคนเลยนะครับผมอยู่ผมสิบสองชามนะครับพี่เฟิร์สพี่เฟรมแล้วก็ไอ้ปื้มนะครับผม
เย้
พี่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 ใจเย็นใจเย็นพี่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 มึงมึงมึงเป็นที่อะไร
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
มันเป็นที่อะไรพี่โอเคผมในวันนี้นะครับนะเราอยู่กันใน Minecraft นะครับผมซ่อนแอบหลายตัวนะครับหรือว่าซ่อนแอบ
เย
skin เนียนๆนะครับผม
้
พราง
ซึ่งมันน่าจะ
ใช่ครับผม
ตัวเขาเรียกพรางตัวเออ
เนียน เออเขาเรียกว่า camo ซึ่งวันนี้เราพรางตัวเป็นน้ำ
camouflage
วี เอส ลาวานะครับผมครับน้องๆนะ
ต้นไม้ไม่เกี่ยวเหรอ
ถ้ามึงอยากซ่อนต้นไม้มึงก็ซ่อนไอ้เหี้ยมึงอยู่กี่ต้นเนี่ยอันดับแรกครับผมกดคือห้ามปีนห้ามปีนภูเขา
เป็นต้นไม้
ฮะห้ามปีนภูเขาข้างบนใช่ไหม
เห็นภูเขาข้างบนมาห้ามปีนเลยใ
เย่
เออ
ห้อยู่แค่ให้อยู่แค่ในโซนนี้เท่านั้น
งั้นปีนภูเขาข้างล่างได้ไหม
อ๋อที่มึงสบายใจพี่ คือที่ซ่อนมีเยอะมากนะครับผมผมไม่อยากจะบอกให้น้องๆไปดูกันในคลิปเองนะครับนะฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
<laughs>
ใช่ครับผม
ที่มันรวมตัวกันทำเหี้ย
และ dislike คนละหนึ่งพันเลยใช่ไหม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้นะเกินไปบางที
เฮ้ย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 มันทำจริงนะมันทำจริงนะอย่าพูดนะมันทำจริงนะใครอยากสมัครใจใครอยากสมัครใจ
เราเล่นนะเราเล่น ชอบมาเนี่ย โลโลโลเอาโลเอา
พี่ก็พี่โลเลยพี่โลเลยพี่โลเลย
อืม
เอาไม่มีคำสั่งโลเหรอวะ
ไม่มีอ่ะไม่รู้เขาสั่งอะไรอ่ะโง่โทษ
งั้น
จบแล้ว
เอาเป็น
นี่ไงนี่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 
น่ะน่ะตามนั้นแหละ
นี่นี่นี่
อันนี้เกี่ยวเหรอ
นี่ สุดเดิมสุดเดิมพร้อมสุ่มยังทุกคนสาม
กล่อง
บอกแล้วครับ
จัดจัดไป
สองหนึ่ง
หนึ่ง
นี่มา
ใคร
first
เย้
เฮ้ยใครใครใครพี่เฟิร์สมาใคร
ยโอ้ ยเปิดคนแรกนะครับผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา กูอยู่หน้ามึงเนี่ยเออ
อะไร กูก็ไม่รู้ว่ามึงคนไหน กูขอโทษ
รถเดียนเลยได้เถอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมขอเตรียมจับเวลาก่อนนะทุกคนครับมากดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์กันเดี๋ยวจะเริ่มกันดีกว่านะครับผมโอเค
เออ ใช่ครับผม
มา
ไปเนี่ยสามสิบวินะหนึ่งสองสามกดแล้ว
แต่ เออ โหวิ่งวิ่งมีเวลาในการซ่อนห้านาทีนะทุกคนนะ
โอเค เออห้านาทีซ่อนไปซ่อนไปเร็วๆ
เอาละ
สามสิบวิพี่จัดไม่เลี้ยงเลยนะเว้ยจัดเลย
เอ้ยกี่วิแล้วพี่
โอ้สุดยอดเลยฮะ
จัดหน้าไง
กี่วิแล้วพี่ กี่วิแล้วพี่กี่วิแล้วกี่วิแล้ว
เออกี่วิแล้วพี่
เหลืออีกห้าวิ
เอาพี่
เฮ้ย
สี่
เฮีย
แอบไปดีกว่าแอบไปดีกว่า
สาม สองหนึ่ง
โอเคผมเริ่มจับห้านาทีนะครับเริ่มจับห้านาทีแล้วนะครับผม
อยากเนียนจังวะเนี่ย
บัวไม่เนียนแล้วพี่
พวกเจ้าอยู่ตรงไหนกัน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยใครโดนลาวาเหี้ยปั้มพี่ไอ้ปื้มไม่มีไฟสิจันพี่ครับเร็วครับพี่มันผ่านมาตั้งแต่ทีสามสิบสี่วิแล้วนะครับพี่ผมยังไม่โดนส้นตีนเลยครับพี่ครับ
อยู่ไหนวะ
อ๋อไม่รู้
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ
ไม่รู้
ไอ้ปื้มอยู่อยู่ในน้ำแน่นอน
หิวตีนวัยรุ่นอะไรจะโดน
แบบนี้มันยากจังวะ
มาคนเดียวหรือจะมาทั้งตำบล
โอ้ยหงุดหงิดละครับพี่เมื่อไหร่พี่จะมาตีผมสักทีเนี่ยพี่ครับมันผ่านมาสองนาทีสี่สิบเจ็ดวิแล้วนะครับพี่ครับห้านาทีเนี่ยพี่จะใช้มันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับพี่นะ
เออ เออ เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะพี่
คือผมรอเวลาที่พี่จะมากระทืบผมมานานแล้วครับพี่แต่พี่ไม่กระทืบผมสักทีอ่ะผมก็ไม่ได้จะทำละ
โอ้ยเฮีย
เย้
อ้าวแพ้ยังไง
โอ้ โง่ดิ
เฮียเอ้ยไม่น่ามาเลย
เอ
กลัวมันเงียบๆ
คนอื่นคนอื่นพูดกันมาได้ยังนี่มัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหิวตีนวัยรุ่น
เงียบผิดปกติ
เอ้ย
ไหมล่ะ
เอ้ยตีวัยรุ่นไหมล่
ไม่น่ามาเลย
ตีน
ะ
ไม่ไม่ไม่น่ากระโดดเลย
วัยรุ่นไหมล่ะ เออ
เจอสักที
ไม่สกินเองเป็นไอ้นี่ลาวาแล้วมาซ่อนอยู่ในน้ำ
โอ้
ไอ้นี่มันก็
เขาต่อให้
เพิ่งมาต่อให้วะพี่ครับงุนหงิดแล้วครับเพ่อยากโดนส้นตีนจังเลยครับเพ่
ใช่ครับเพ่ยืนอยู่นี่มาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
โผล่มา
เออเมื่อไหร่กูจะโดนเนี่ย โผล่หัวแป๊บ อันแน่ อันแน่ ไม่มีใครใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะแสดงว่าอยู่ใกล้ม่อน
ไม่อยู่ไม่มีใครเลยพี่ไม่มีใครเลย โธ่พี่เฟิร์สแม่ง
อืม
ไม่ไม่ไม่เห็นมีแล้วว่ะพี่ไปเดินแถวไหนวะเนี่ยพี่ โอ้โธ่เอ้ย
อยากเจอปะล่ะ
อย่ามาอย่าอย่าไม่ไม่ต้องทีพีพี่ผมรักพี่นะจุ๊บจุ๊บ พี่อีกสามสิบวิหมดเวลานะพี่นะ
เอ้ยสามสิบวิว่ะ เอ้ยรู้สึกเริ่มเครียดละ
อ๋อออกมาว่ายน้ำเล่นออกมาเดินเล่นดีกว่า
เอ้ยเอาว่ะจริงว่ะ
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลาครับผม โอ้โห พี่เฟรมพี่เฟรม
ไปซ่อนไหนวะ
เอ้ยหมดเวลาแล้วว่ะ
พี่เฟรมพี่มึงเป็นไม้เหรอ เหี้ย
ฮะ
กูเป็นไม้
ไอ้เหี้ยพี่
จริงปะเนี่ย
ตอนแรกว่าจะแอบกับต้นนี้แล้วแม่งคนละสกินกันนี่ว่ะ
เออ เพิ่มพร้อมยังไบเน็ตสามสิบวิพี่พร้อมใส่ไบเน็ตให้เพิ่มนะ
อ่ะ
พร้อมแล้วครับผม
โอเคพร้อมแล้ว
สาม
เออ
สามสองหนึ่งกด
หนึ่ง โอเคครับผม หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดน
อีกสามสิบวิเดี๋ยวมันก็โดน
ไอ้มันเนียนมากเลยตรงเนี้ย
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยอย่า
ก็รอมานานหลายปีไม่เห็น
เพิ่มหมดหมดแล้วบอกกูนะไปหมดเวลาแล้วบอกกูนะเพื่อน
สักคน
ลูกโก้อย่างนี้
หมดเวลาแล้วบอกกูนะเพื่อนหมดเวลาแล้วบอกกูนะเพื่อน
สิบวิ
อ๋อ
สิบวิอ่ะ
อ๋อมันเนียนอย่างนี้นี่เอง
หก
โคตรเนียนอ่ะ
สามสองหนึ่ง เริ่มมาเพื่อนจับนะกูจับนะ
ก็มันเนียนเกินไป
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาฆ่าไก่นะครับน้องๆ
ครับผม
ฆ่าไก่
ไหนไหนครับไหนครับไหนคนเปิ้มคนเปิ้มคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ฆ่าไก่
บอก
ในปี
เฮ้ยมันมันตามหาต้นไม้ป่ะ
ไหม เอ้ยคุณเฟรมคุณเนี่ยจังเลยเฮ้ยพี่เฟรมขึ้นภูเขาว่า
ไอ้ต่อทำไมอ่ะต่อทำไม เฮ้ยไม่ขึ้นโอ้ ไปอยู่ในน้ำ
อยู่ลาวา
อืม
อื
มาก
ม อย่าคิดมากไปเปิ้มอย่าคิดมากไป
เชื่อดิ อยู่ลาวา
เออ
เดี๋ยวเราขอใช้จิตสัมผัสก่อน
เฮ้ยทำไมมันไม่เนียนเลยวะ
ลาวาเหี้ยอะไรติดไฟวะน่ะ
เออความเกรียนคือเราอะมันติดไฟได้เว้ยพี่นี่คือความ
ช่วย ช่วย
โอ พี ของเราอะ
อ้ากูปา
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่เห็นด้วยแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
เอาลาวาไม่เนียนแล้ววะ
ไม่มันคือเราเราอย่าวิ่งทั่วแมปเขาอาจจะอยู่ใกล้ๆเราก็ได้เราต้องสังเกต
เอ
เจอ
ลาวาไว้
้ย
เฮ้ย
หิวตีนวัยรุ่น
เราจะคิดแต่ว่า
พี่แฟมพี่พีมาดิพี่แฟม
กูเห็นแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย เพื่อนมึงทำอะไรอยู่วะเนี่ยเพื่อนอย่ายืนโง่ๆดิเพื่อน
เอ
เขวนแล้วหงุดหงิดว่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูสังเกตอยู่
อ
เกิดอยู่วะ
ยืนอยู่บนยอดเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวมันสุด แหมแหมมันร้าย
อยู่ไหนวะ
ไอ้นี่มันร้าย
เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย
อยู่ไหนวะ
ไอ้
เนียนเนียน
เนียนเนียน
เฮ้ยเหลือพี่จัดไว้คนเดียวแล้ว
เนียน
ไอ้ปีศาจเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยอย่างเดียวเลยพี่แขนแขนโผล่แขนโผล่พี่แขนโผล่ไอ้ แขนไอ้เหี้ยขาไอ้ข้าหนึ่งโผล่พี่ไอ้ พี่อีกข้าหนึ่งโผล่พี่
มันไม่เห็นหรอกพี่มันไม่เห็นหรอกมันโง่ มันไล่ตีแล้วมันไล่ตีทุกอันเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะ ยังได้ว่ะยังได้อยู่ว่ะ
อยู่ไหนวะเฮ้ยตะกี้เห็นนะไหนวะ
ได้อยู่ว่ะยังได้อยู่ว่ะ นี่ของจริงยังได้
โอ้ยเนียนว่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
มันหาไม่เจอ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ขำว่ะ ได้ไงวะได้ไงวะ
ยิงได้เหรอไอ้ตามหามันอยู่ข้างบน
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยปื้มอย่างโง่เลยสัส
ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
พี่แขนโผล่ ไอ้เหี้ยเพิ่มสองนาทีห้าสิบแล้วเพื่อนจะสามแล้วนะเว้ย
เฮ้ยกูฆ่าได้
โคตร legendary
กูฆ่าได้ตั้งสองคน
มันไล่ตีหมดเลยว่ะ
ไม่เห็นว่ะ นี่อยู่ไหนวะ
Legendary อะ
ไหนวะ
ไอ้เดินผ่านเฉยๆเลยว่ะ
เอ้า
เพิ่มเข้าไปที่อื่นแล้วไม่รู้เหรอ
ปื้มไปไหนอะปื้มปื้มไปไหนอะปื้ม
ไม่เห็นน่ะ
Legendary legendary
ไอ้เหี้ยอย่าทำคนโอบีอ่ะ
แม่งเอ้ย ตอนแรกไม่เนียนตอนแรกกะเนียนอยู่แล้วตกลงไปเนียนอีก เนียนกว่าเดิมด้วย
คราวนี้เนียนกว่าเดิม
เอาอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ยังดุเลย
อยู่เนี้ยแหละ
เร็วเพิ่มเร็วเพิ่มเพิ่มหาใจ
เออ
ไม่
ยังเพื่อน
แล้วเพิ่มเร่งมือหน่อยเพิ่มเพิ่มเร่งมือหน่อยเพิ่มเอ้ย
เห็นน่ะ
เพิ่มเร็ว
กูอยู่ไหนวะ
ไอ้เพิ่มอยู่ไหนวะ
ไอ้เพิ่มสี่นาทีแล้วเพิ่มสี่นาทีแล้ว
หมดยังอ่ะ
อีกสี่อีก เอ็มหนึ่ง อีกห้าสิบห้าสิบเอ็ดวิหมด
จึ๊บ
เอ้ยแล้วพี่ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่เห็นน่ะ
ดาบช้ำเน็ตร้อยพี่ไม่ตายได้ไงวะหรือไอ้เพิ่มมันตีสองทีมันรีบตีใช่ป่ะมันเลยไม่มันเลยไม่โดน damage
ใช่ใช่มันรีบตี
โอ้โหปื้มมึงบ้าโคตรบ้าเลยปื้มบ่อนี้ไม่น่ามีหรอกนะ
เออโอ้เอาทิ้งเถอะดาบนะโยนลงลาวาเลย
<laughs>
เพื่อนอีกสามสิบวิเพื่อน
เอ้ย หาไม่เจอเองอ่ะดูดิ
กูหาไม่เจอ
โคตรโง่เลยเหี้ย
จะให้กูหายังไงไอ้เหี้ย
อย่างโง่เลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ถ้ารีบตีก็จะเป็นอย่างนั้นอะ
เหี้ย เออ โอ้โหเพื่อนเขามีโอกาสชีวิตเขามีชีวิตที่สองกันนะเว้ยมึงรีบตีเนี่ยมึงพลาดว่ะเพื่อน
มึงตีทำไมในลาวาลาวามันมีบล็อกเดียวตีลาวาไม่ได้หรอกเออต้องตีลาวาที่มันสูงสูง
ไอ้สิบวิเพิ่มเก้าแปด เจ็ด หก ห้า
หมดยังวะ
สี่สาม
สี่
โอ้
สามสอง
สอง
ไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
หมดเวลา
เดี๋ยวพี่เฟิร์สอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในลาวาเนี่ยแหละ
อยู่นี่ไง
มึงมึงลงมามึงลงมามึงลงมา
ลงมาเด็
ไอ้ยา
ไอ้
มาตรงเนี้ยแล้วก็ลงมาตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย คนโง่เลย
แล้วมันเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย
เออ
เออแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย
ไอ้
นี่คือมันไหลมา
เฮ้ยผม
เหี้ย
เลยล้วนๆเลยนะเว้ย
โคตรเนียนเลยเฮ้ย
เฮ้ยผมฆ่าได้สองรูผมผมฆ่าได้สองรู
เฮ้ยเฮ้ยต่อไปตาต่อไปตาใครพี่เฟรมเหรอ
ยินดี ในตาเพตาเพ
พี่เฟียสออนนะครับผมพี่เฟิร์สใส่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 นี่ใส่เอฟเฟกต์ไปดิเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์อะไร
ไฟซิตไงไฟซิต
มาพี่ ดับ
มามามา
เอ้ยกูเห็นตัวกูเห็นตัวพี่เฟิร์สแม่งแม่งกูเห็นตัวพี่เฟิร์สเป็น
อ๋อ Fire Resistance
มึงใครเนี่ย
กูเฟรมกูเฟรมที่ถือดาบเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่พี่กูเห็นตัวมึงล่องหนป่ะ
เฮ้ยนี่แหละเพราะฉันคือวิญญาณไง
หายแล้วหายแล้ว
ไม่ก็พี่พี่ก็ยังเห็นเป็นเป็นตัวลาวาอยู่
เออตอนนี้เป็นละ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวเห็นตัวล่องหนพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะจริง
เฮ้ยเดี๋ยว water breathing มันมันมีนี่มันมีไออะไรนะ particle ซ่อนด้วยซ่อนด้วย
อะไร พี่เออพี่พี่ก็ปิด particle ไปด้วยดิพี่เฟรมเนี่ยปิดไปแล้วโอเคพร้อมยังโบ๊ะไปดิโบ๊ะไปด
เอาว่ะ เฮ้ยสามสิบวิสามสิบเฮ้ยสามสิบวิมันช้าไปวะเนี่ย
ิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ได้แพ้ก่อนไปอันควรแล้วคุณเฟรม
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวแบบหาที่แอบกันไม่ทันไง
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับคุณเฟรมครับสามสิบวิยังครับ
เอาละครับสิบวิครับเหลืออีกสิบวิครับ หาที่แอบกันได้ยังครับ กูว่านั่นลาวากันหมดใช่ไหม
เอ้ย <laughs> เฮ้ยไม่ต้องหาที่อื่นแล้ว
<laughs>
สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ย
พี่
มาแล้วมาแล้ว
หงุดหงิดเหรอพี่อยากแพ้บ้างอ่ะพี่ครับ
เยอะอยากแพ้เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็แพ้ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เนียนเนียนนิดเนียนไม่ทันพี่เอ้ย
อ๋อเนี่ยไม่ทัน
เออพี่เฟรมพี่พี่เดินไปเดินมาแถวลาวาทำไมพี่
เอ้ยพี่หาแถวลาวาไง
พี่พี่พี่อย่าพี่อย่าเดินพี่ผม
โอ้เดินจุ่มไฟอยู่นั่นแหละคิดคิดว่าตัวเองเป็นชาบูเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวปากดี เอ้ย
พี่ พี่พี่พี่ขึ้นได้แล้วพี่พี่เฟรมพี่ขึ้นพี่ขึ้นมาแล้วนะพี่หาไปยังไงพี่ก็ไม่ชนะหรอกพี่
ทำไมครับทำไมครับทำไมครับ
หาไม่เจอหรอก
เฮ้ย
เออ เขาไม่ได้อยู่ลาวากันแล้ว
โอ้โห โหเห็น
เอาเปลี่ยนที่ว่างั้น
เห็นไฟเป็นหัวเลยนะ
โอ้โห
ผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบสี่วิ
เฮ้ย พี่เฟรมก็กล้าเดินไกลเนาะ
ไวจังวะ
พี่เฟรมกล้าเดินไกลได้ไงตะกี้
เวฟ
อะไรเว็บ
เดินเลยได้ไงอ่ะ
ไอ้ไม่ใช่เวฟดิ ไอ้เฟรม
ไอพี่อะไรพี่
เฟรม
เออ
จะแพ้พี่ไม่ได้นะ
เฮ้
เจ๊เต้
ยพูดอย่างนี้ว่ะพูดอย่างนี้ว่ะ
ม่อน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 ใช่มึงปะไอหัวไฟน่ะ
อะไรวะเพื่อน ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหันมาทางนี้ม่อน
แพ้พี่นี่โอ้โห
ม่อน
ไม่รู้จะมุดหน้าไปที่ไหนเลยเว้ย
อะไรวะเพื่อนอะไรวะเพื่อนอะไรวะเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ม่อนม่อนมึงหันมา
<laughs> อะไร
มึงเห็นกูปะ
ไม่เห็น
โอ้โหกูเห็น
พี่ไม่เนียนเลยนะเว้ยอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยไม่เนียนเลย
ไม่เดียวเลย
เออผมก็ไม่เนียนนะพี่เฟรมนะแต่ผ่านไปสองนาทีนะพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ใช่เดินเล่นอยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้
ไอ้จะชิ
นี่เดินเล่น
เมื่อกี้ก็
วขนาดนั้น
ยังได้เลย
เห็นโดดลงน้ำจุ่มๆอ่ะพี่
เห็นป่ะ
เดี๋ยวหาอยู่แป๊บนึง
พี่เฟรม
<laughs> นี่มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
โอ้โหพี่
ตาเอ๋อุ้ยเฟรมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน
โหดูขึ้นดูขึ้นพี่
ถ้า ถ้าพี่จะช้าขนาดนี้นะพี่นะผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่ สองนาทีสี่สิบ
อ่ะถือหนังสือโชว์ด้วยอ้าวเนี่ยเออ
โอ้ของจริงว่ะ
อ่ะถือดาบโชว์ด้วย
มีดาบด้วยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่กด going ฮะ
ตอนนี้ยังไม่
หยามอ่ะหยามอ่ะกด going ให้เลย้
โอ ยามจัด
เออกด going ให้ดูเลย
เออเดี๋ยวผมกดโกวิ่งอะไรพี่ผมกดโกวิ่งให้กดโกวิ่งให้
มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
โอ้ยอยากโดนเหลาอ่ะ
โอ
หิว้ตีนวัยรุ่น
เนี่ยผมกดโกวิ่งให้แล้วกดโกวิ่งให้แล้ว
โอ้
จะโดนสักที
เดี๋ยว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 
นี่มัน going ไง ไอ้เฟรมเฉยเลย
เฮ้ยคนเหี้ยเลย
เฮ้ยโกวิ่งเดี๋ยวผมก็ไม่เห็นพี่เฟรมนะเว้ย
โอ้ถึงผมจะ
เฮ้ยมันไปอยู่ไหนหมด
เป็นเพนกวิน
going
อ่ะ
ธรรมดาผมก็ไม่โดน
วิเดียวมันจะ going ทำไมวะ
วิดีโอเองเหรอ
เพื่อ
เออ
เอาดิเอาไป
เอ๊ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะข้างบนทำไรอ่ะ
โอ้ ยมึงก็เฮ็ดตะกูเหรอ
เฮ้ยข้างบนทำไรอ่ะ
สามนาทีสี่สิบหกวิแล้วนะครับผม
เปล่าครับเปล่า
เอ้ยตาย
เอ้ ยไอ้ปื้มไต่แล้วเหรอวะ
อ้าวไอ้ปื้มตายอีกแล้วเหรอโอ้โห
ดูเขา
โอ้
เขา
แสดง
โอ้โห
มองหน้าผมอ่ะ
ว่าไอ้ปื้มนูบปื้มนูบ
เขามองหน้าผมเนาะโอ้
เฮ้ยสี่นาทีแล้วพี่สี่นาทีแล้วสี่นาทีแล้ว
เฮ้ยผมเห็นผมเห็น
แสดงว่าไอ้ปื้มนู้บ
โอ สี่นาทีแล้วเหรอเนี่ย
ยมี
พี่ไม่ได้ขยับไปไหนเลยเนี่ยแม่งเอ้ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะโดน
เฮ้ยทำไมคนนี้เขาเดียนจังเว้ย
โอ้ไม่ได้ขยับไปไหนเลยเนี่ย
เฮียเฮีย
<laughs> เอาอะเอาอะ
เฮียเลย
เอาอะเอาอะเอาอะ
พี่เขาเขาสุ่มเสี่ยงอะ
อะไรวะ
เอาอะ
โฮโฮโฮ โฮโฮ
โอ้
มันของอะไรวะ
โฮ
โอ้โอ้โอ้
จุดจุดจุดสิบ
โอ้โอ้โอ้
โอ
เก้า
้
แปด
พี่เฟสถ้าข้ามไม่
แปด
เจ็ด
ได้ก็แพ้ผมนะพี่
เจ็ด
หก
หก ห้า
สี่
เฮ้ย
สี่
สาม
สามสอง
สอง หนึ่งโอ้
หนึ่ง
พี่แฟม
เฮ้ยไปอยู่
รู้ป่ะ
โอ้
ไหนกันน่ะ
เมื่อกี้พี่จำที่ผมปิดปากเมื่อกี้ได้ป่ะไอ้เหี้ยกูเห็นคนถือขนมปังวิ่งมากูกูให้ขนมปังพี่เฟรมไปไอ้เหี้ยตายละกูปากเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยจบละ
เห็นพี่เปล่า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 
เออเฮ้ย
พี่เฟรมอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นจริงนะเว้ยตอนแรกอ่ะ
พี่เฟรม พี่เฟรม
<laughs> พี่อยู่เนี่ย
พี่เฟรมอยู่ไหน เฮ้ยพี่เฟิร์สพี่แอบน้ำเหมือนกันเหรอผมก็แอบของน้ำอะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนกันหมดแล้วว่ะมันยกเลิกลาวากูก็ไปหาลาวาตั้งตั้งนานตั้งครึ่งนึง
มันไม่เนียนเลยนะเว้ยในน้ำเนี่ย
ไอ้เดินไม่เดียนเลยไอ้เหี้ยพี่ตอนแรกพี่เฟรมแม่งวิ่งมาเว้ยวิ่งมาใกล้ผมมากอีกนิดนึงแม่งจุ่มน้ำแล้วแม่งหาผมไม่เจอ
ต่อไปใครเป็นครับต่อไปครับผม
พี่ คือพี่ได้ยินเสียงเว้ย
ผมเองครับผมเองครับ
เราก็พลาดกันบ้าง
วิ่งวิ่งไป
เสียง
อ่ะ
คนนั้นผมเอง
ใครเป็นนะต่อไป
มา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 
ผมเองครับผมเองครับผมเองครับ
โอ้
เออตรงกลางตรงกลางไป
จะฆ่าได้ประมนอืม
เชเด้
ตัวฟรีอะม่อนอ่ะม่อนตัวฟรี
มาพี่เฟิร์สไบเน็ตเลยดีกว่าเร็วเลย นะไม่อยาก
โหพี่มันจะฆ่าเราได้ป่ะพี่โอ้ผม
เออ
เช็ดได้กูยืนขึ้นเลย
ใช้ดักกี้พีใช่ไหมโอเค
ม่อนกูขอคนแรกนะม่อนท่า
เอายัง
มอนเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ฆ่ากูอะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ
เอ้ยพี่ผมมีไอ้นั่นลาวายังพี่
<laughs> ยังไม่ได้ให้เยอะปื้มดีกว่าไม่ต้องเอาหรอกเปิ้มมึงอะ
เอ้ยตายจริงๆเนี่ย ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่มีอยู่มีอยู่
โอเค พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
เจ็ด
อุ้ย
สี่สาม
จะมาแย่งอะไรกูเนี่ย
สองมาเริ่มจับเวลาได้ตึ๊ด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 
สองพี่
จื้อไม่ไปทำอะไรกันลาวากันหมดเนี่ย
ตืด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 
เออคุณทำอะไรลาวาหมดเหรอครับ
เออ ไม่รู้
โอ้ยแย่ว่ะ
แต่
คุณทำอะไรลาวากันหมด
โอ้โหไปตรง
ก็รอ
แม่
ไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยอ่ะโอ้โหเบิร์ด
มานาน
เออทำไมทุกคนต้องอยู่ตรงลาวากันหมดอะกูเห็นมึงนะ
เฮ้ยแล้วคุณจะไปเขาทำไมอ่ะคุณเฟย์
กูเห็นมึงนะเปิ้ม
เอ้ยผมอยากแบบอยากให้เขาได้สักคนไง
อ๋อกูเห็นมึงนะเปิ้ม
เอ อ
ถึงไม่พูดดีกว่า
ก็พี่กดลาวาไง
โอ
ใช่ไหมแต่อยู่ซ่อนอยู่ในน้ำเออ
้ <laughs> คนหยาม
โคตรหยามอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวกด
แล้วกดลาวากดลาวาซ่อนน้ำมีอยู่คนเดียวอะ
ผมอยากโดนฆ่ามาฆ่าให้หน่อยดิเร็ว
เออว่ะ
เชดเด
โอ้ยอยู่ตีไป้รุ่นเว้ยอยู่ตีไปรุ่น
เฮ้ย อ่าทุกคนก็ต่างมีคิวนะม่อนถ้านายฆ่าไม่ได้นายก็ยอมแพ้พวกเราไปซะ
เออ
เย
เอ้
้
ยยัดเค
มันโหด
ทุกคนก็
โคตร
จังวะ
กล้านะ
โหดอ่ะ
ไอ้โกมันโหดจังวะไอ้โกเนี่ย
รออยู่นะม่อนนะรออยู่นะ
โอ้พี่พี่รอทำไมพี่เดินวิ่งรอบแมป
โอ้มอน
เดิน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 
เถอะพี่
เออวิ่งรอบแม็กเลยเออนั่นแหละ
เชดเด้เชดเด้ โหด
รอไปก็ไม่โดนฆ่าพี่เออ
เออตรงนี้มันไม่เนียนหรอกใช่ไหม
โอ้โห
ยืนแบบไม่เนียนอ่ะ
เขาบอกว่าอย่าไปอยู่ลาวามันหาไม่เจอมันหายากลาวา
เออ
เชย
โอ้โห
โคตร hard อะโคตร hard อะตรงเนี้ยพูดตรงๆเลย
สุดอะ
โคตรน้ำมันยากกว่าลาวาอีกนะเว้ย
<laughs> น้ำที่แอบมันเยอะ
น้ำมันเดินไม่ค่อยได้
ไม่น้ำแม่งวิ่งแม่งโอ้โหพี่ต้องมาเห็นเองน้ำแม่งยากกว่าลาวาเยอะจริงๆ
น้ำมันวิ่งหนีได้ไง <laughs> แต่พี่อยู่ในน้ำนะเว้ยแต่เป็น skin ลาวาน่ะบอกแล้วเห็นป่ะ
เชดเด้อย่างโกอะอย่าง
เอาว่ะ
อ่า
โกอะ
เออสุดยอดเลยว่ะ
เออเอาแด้เอาแด้มาแด้มาแด้
โอ้พี่ไปโกหกมันไปพี่ตอนแรกตอนแรกพี่ก็อยู่ลาวาไม่ใช่เหรอ
อยู่น้ำแล้ว
เชดเด้
โอ้เปลี่ยนโอ้โหเดินเปลี่ยนน่ะดูดิ
อัปเดตหน่อยคุณ ซี พี ยูคุณน่ะ
โอ้เดินเปลี่ยนเลยอ่ะสุดยอดเลย
ช้า เออเห็นว่าวิ่งเล่นอยู่เนี่ยโถ
เฮ้ยวะ
ไอ้บอลจะจับเขาไม่ได้อีกเหรอเขาวิ่งเล่นอยู่เว้ย
เออเนี่ยไฟลุกแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้
เชย
เอ้ยจะมีใครแบบ
กลายเป็นคนไฟลุกแล้วเนี่ย
<laughs> skin ลาวาแล้วไปแอบตรงไม้
เฮียนั่นเนียนไป
<laughs> ก็หยาบเลย
โอ้โห นะวิ่งผ่านไปอีกแล้วโอ้แม่งแย่จริงเลย
จบแล้ว จบแล้ว
เฮ้ย
นะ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 
ตึ๊ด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 
อาจารย์
เฮ้ยไปแล้วว่าหนึ่ง
ตึ๊ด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 
อุ้ย อุ้ยน่ากลัว
ผมเคยเตือนพี่เรื่องแขนโผล่แล้วนะพี่เฟิร์สแต่พี่ไม่เชื่อผมเรื่องแขนโผล่เนี่ย
โหงอนโอ้ไม่กากแล้วว่ะโอ้โหดเหรอวะ
เฮ้ยของจริงว่ะม่อน
โอ้แต่ยังฆ่าผมไม่ได้ก็คือกากนะจบ
ม่อนมาของจริงว่ะ
เชื่อแน่
เจ้
ไอ้เปิ้มอยู่ไหนวะ
เขาของจริงว่ะ
โอ้อยากโดนฆ่าเว้ย
เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ
โอ้ยอย่าโดนฆ่าอย่างเลยอะครับโอ้โหยืนอยู่นี่มา
เชดเดอ
พี่มัน
นานแล้วเนี่ย
มันต้องยังไงอ่ะพี่มันถึงจะฆ่าผมไม่ได้มันต้องกากแค่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เปิ้ลเปลี่ยนเป็นลาวเปลี่ยนเปิ้ลเปลี่ยนเป็นลาวาเหรอวะไอ้คิดว่ากูไม่รู้นะเพื่อน
กูก็ให้มึงหมาที่อาบันหรอเพื่อนกูชอบ
โอ้โห นี่ใครวะเนี่ย
พี่เฟรมแม่งพี่เฟรมแม่งเล่นน้ำไอ้เหี้ยพี่เฟรมแม่งเล่นน้ำ
นี่ใครวะเนี่ย
เชดเดอ
เอ้ยมันทำไมต้องเดินผ่านหน้าเราด้วยเราเสียใจแล้วเว้ย้
เอ ยปื้มทามอ่ะ
ไอ้ปื้มเดี๋ยวกูยังไม่ได้เดินนะเพื่อน
เอาอะ
กูขอโทษกูโบย
โอ้ไอ้ปื้มนี่แม่ง
ไอ้นี่มันขี้มั่ว
แม่งไม่มีความเนียนเลยอ่ะไอ้ปื้มอ่ะ
อะไรพี่
ปื้มแม่งไม่มีความเนียนเลย
เอาดี
โอ้ผมพี่ผมจะไปเรียนให้ไก่ทำไมครับพี่ผมมาเนี่ย
เชดเดอมันหา
โอ้
ไม่เจอ
ยากแท้
เลิกเล่นไปเหอะไหมครับไหม
เออเจอปื้มพูดขนาดนี้
เนี่ยคือ คือคือกูไม่ได้ซ่อนอ่ะมอน
โอ้กูได้โดดน้ำตายแล้ว
ฮะ
เออไอ้ปื้มไม่ได้ซ่อนเลยนะเว้ยอันเนี้ย
มันไม่ได้ซ่อนเลยเหรอมันอยู่ไหนอะ
เออ
อีกเก้าวิแปดเจ็ด
ใช่ แม่งไม่ได้ซ่อนเลย
ห้าสี่ สาม
แม่งเปลี่ยนเป็นเป็นน้ำเฉยเลยอ่ะ
หนึ่ง หมดเวลาละ
เออ
ชื่อไหนวะ
หมดเวลาละ โคตรฮา
<laughs>
เอาเหี้ยโอ้โหมันไม่มีตั้งหลายหลุมโอ้อย่างน้อยผมก็ฆ่าได้คนหนึ่งอะครับผม
เยอะก็ดูไว้ว่ะ เยอะ
โอ้ผมฆ่าได้สองคน
โอ้
เท่า
ฝีมือ
เอ๊ะ
พี่
ของผม
ไอไอมอน
โอ้โห
ไอ้ใช่เหรอพี่
นี่ฆ่าตำนานเลยด้วย
โอ้จบแล้ว
เท่าพี่เท่าพี่เท่าพี่
คุณคุณฆ่าคุณยังฆ่าพิสัตเฟิร์สไม่ได้เลยผมฆ่าพิสัตเฟิร์สได้อะคุณ
โอ้ม่อนม่อน
เออ
อ่อนหัดอะนะ
ฆ่าตำนาน
แล้วผม ผมเหลือตำนานด้วยไงผมเก็บไก่ไปสองคนไงผม ผมยังไม่อยากฆ่าตำนาน
เชดเดอ ก็นั่นนะครับพี่มอนส์ก็พี่มอนส์ไม่เน้นไก่ไงมอนส์เน้นแบบคนแบบโหดๆเท่านั้นอะ
อ๋อ ดูดี
ให้มันสมระดับอะเอ
ยืด
ขิม
อ
ขี้โม้
นั่นแหละครับผมนะก็สำหรับ Minecraft ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับผมเป็นไงบ้างฮะกับแบบนี้ถ้าเกิดคุณชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับและกด subscribe พวกเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
กูเป็น skin ดีวะเนี่ย
<laughs> skin มึงแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่กับซิมสันไอ้สัส
มันแอะ
คุณคุณนั่นเราเนี่ย
โอ้
โอ้ย
อันตราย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 
คิดอะไรวะเนี่ย
โอเคตอนนี้
เฮ้ยพี่พี่
เจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี
บ๊ายบายครับผม
บายบาย
สวัสดีครับ
จบ
<laughs>